หัวปลอมหัวปลอมหัวปลอม ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง ราคาอยู่แดงหัวต่อหัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณีครับหัวต่อหัวต่อเข้าได้เสียทุกกรณี
ดูดีๆนะครับ
ราคาโลดำ
เฮ้ยแดงถอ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 ย
ราคาวิ่งโลดำ ราคาดำต่อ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 
เฮ้ยแดงถอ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 ยดำดิมไปดำดิมดำดิมดำดิมแดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว เอ้ย
รีบเปิดกันซื้อ ไม่ต้องที่เปิดราคาเยอะได้เลย
บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหานะ ดำรอชูดำรอชูดำรอชู ต่อม้วนเดี๋ยวจบแล้วครับตัวนี้ ดำรอชูดำรอชูดำรอชู ดำชนะเลยนะดำชนะเลยนะดำชนะเลย2 นาทีนะ2 นาทีนะ โคลายเพชรน้ำโขงนะครับ